ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວບຸນເພັງຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ <coughs> ຕອນເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ <coughs> ກໍຄືຕື່ນແຕ່ເດິກໆ ພຸ້ນແຫຼະມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແລ່ນວຽກເຮົາເນາະ. ຕອນນີ້ບໍ່ໄດ້ຢູ່ບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ຕົວເມືອງສະຫວັນນະເຂດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເຮັດໜັງສືຜ່ານແດນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເຮັດບັດໃໝ່ ຢູ່ສູນຫ້ອງການພີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາມາເຊົ້າໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເພິ່ນແຈ້ງການມານັ້ນ ໃຫ້ເຫັນໜ້າ 8 ໂມງພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວເຮົາກໍເລີຍມາແຕ່ເຊົ້າເນາະ. ມາຮອດບາດນີ້ເພິ່ນແຈ້ງການລົງໄປໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຜູ້ໃດທີ່ມີບັດປະຈຳໂຕນະມາຮອດ 8 ໂມງ ສ່ວນຜູ້ໃດທີ່ມີແລ້ວນັ້ນ 2 ໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີເຮົາຊິໄດ້ຖ້າອີກປະມານຫຼາຍຊົ່ວໂມງເຕີບພີ່ນ້ອງ ປະມານ 7-8 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊິໄດ້ເຮັດ. ກໍຊິເບິດມື້ຢູ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຕອນແລງເນາະ ຫຼືວ່າຕອນນັ້ນເຮົາກໍຊິໄດ້ຂີ່ລົດທົວພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນໄປອັນວຽງອີກມື້ໜຶ່ງ ຢູ່ວຽງອີກເນາະ ກວດໂລກ ກວດອັນພະຍາດອີກ. ນີ້ກໍມາຖ່າຍໃຫ້ FC ເບິ່ງເນາະ ແລ້ວກໍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາກັບແມ່ນ້ອງເດືອນ ແມ່ນ້ອງເດືອນຍັງໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄປຫາເວົ້າກັນເນາະ ວ່າຊິໄປຖ້າຢູ່ໃສດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາມາກໍແຕ່ເຊົ້າວ່າຊັ້ນຊະ ຍັງບໍ່ມີຄົນຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີມງານເຮົາສີ່ຫ້າຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄປນຳກັນບ້ານພໍ່ນ້ອງເດືອນພີ່ນ້ອງ. ທາງຫ້ອງການກໍຍັງບໍ່ມີຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ເກົ່າເຮົາມາແຕ່ລະມື້ນະ ຄົນຊິເຕັມຢູ່ແຖວນີ້ ເຂົາມາເຮັດບັດແຕ່ລະມື້. ໂອ້ ແມ່ນ້ອງເດືອນ ແມ່ນ້ອງເດືອນໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ. ບ້ານເມືອງເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ້ອງເດືອນເມົາລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ເມົາລົດນະ ໄຄແນ່ແຫຼະ?
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ໄຄແນ່.
ຮະ ຊ່ວງແນ່ແຫຼະ ມາແລ້ວວ່າອ້ວກ
ມາກຸກກິກກຸກກິກກຸກກິກ.
ທາງມັນຄຸມຫຼາຍເນາະ ເດີນທາງເນາະ.
ທາງອັນ ທາງດຳເນາະ ຈອດກໍຊິບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ມາກຸກກິກກຸກກິກຢູ່ຕິ
ມັນກໍເລີຍ
ถ้าเบิ่งตอนไปกินข้าวกัน
ป๊าดติโต
อัพสวรรค์
ยังวะ อาโกยอาโกยสวรรค์ มันเป็นอะไรวะ <coughs> แต่ว่าตอนนี้นั่นเฮาพากันย่าง อัน หาเลาะหาร้านกินข้าวพี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปนะ
เพราะว่า ตอนนี้ก็9 โมงแล้วพี่น้อง9 โมงแล้วเรายังบ่ทันได้กินข้าวเนาะหาเลาะบ่อนกินข้าวพี่น้อง เลาะไปเลาะมาเลาะไปเลาะมาพี่น้องเอ้ย ต่างขี่รถเล่นนั่นแหละเพราะว่า เราสิได้เฮ็ด หนังสอกหนังสือหรือว่ายื่นเอกสารนั่น โอ้ บ่าย 2 โมงแลงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วแล้วก็ได้ขี่รถเมล์ ขึ้นเวียงจันทน์เลย หาบ่อนจอดรถก็ยากพี่น้องเอ้ย ร้านใดก็บางเทื่อก็บ่อนมีร้านค้าก็ บ่อนจอดรถบ่มี อันนี้เป็นบรรยากาศแคมป์คลอง มื้อนี้คือว่าอากาศเป็นใจแรงพี่น้องเอ้ย ย้านแต่ฝนตกพู้นแหละหลายกว่า หึ
เก็บเอาผักมาลวกเลย
ผักอิหยังนี่
ยุ่ม
ผักอีหุ่มบ่นี่น่ะเอาได้ไหมใส่ถุงเฮาน่ะ งามแท้มึง พู้นน่ะ เอาแหละเฮ้ยเอาบ่
หนักใหญ่ ไม่รู้
ใส่รถลาวเด้ มันสิเอา ผักอีหุ่มงามแท้ๆ
โอ้โห
นี่น่ะนี่ต้นหนึ่ง
งามอยู่
ผักอีหุ่มแคมทางพี่น้องเอ้ยไป
ยุ่มบ้าน ไปเสร็จอยู่ในกล่อง
ไปสดเพิ่นฮ้อนนำกันเนาะพี่น้องเด้นี่ฮ้อนแล้วแหละ ยอดผักกฐินก็งามแฮงเลย
ไปเสร็จอยู่ในกล่อง
นี่ได้นี่
เออไป
ไปไปไป
ไปเสร็จอยู่ในกล่อง
เช็ด อุ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง เดือดปุดๆเลยฮ้อนปุดๆเลย ค่อยอัน เอาเพอสองถ้วยเด้อ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่คนเฮาเด้นี่พี่น้องเอ้ย
แซ่บคือก็ผู้มักคือว่าแล้วเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ แวะกินเฝอสดร้อนๆพี่น้องเอ๋ย มาเด้อกินเฝอนำกัน พาพ่อน้องเดือนมาสวรรค์ มาเฮ็ดเวียกเพิ่นหั้นแหละทุกคนเอ้ย เพิ่นน่ะปรุงแล้วเป็นอะไร
เข้ม
<laughs> เค็ม
<laughs> ใส่น้ำปลา
คนมานำกัน
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
สิไปนำกันนั่นแหละ บ้านพ่อน้องเดือนก็หลายคนอยู่ทุกคนเลย
มามาพี่น้องเริ่มลงมือแล้วบัด
เอาคน
ข้ามมาบ้านเฮาแล้วเขาเจ้าเอิ้นเพอพี่น้องเอ้ย
เปียกแล้ว เขากิน
ไปไทยไปนอกอันก๋วยเตี๋ยว
แม่น
ก๋วยเตี๋ยว
อยู่ห้องของไทย
เฮ้ยอันนี้ถึกมือก่อนบ่ แบบทิชชู่
เด้อไปได้เขาเด้อ
<laughs> ป้าถือที่เขาก็เลยวะ
คือมานับแล้วเนาะ
นั่นแหละเอกลักษณ์บ้านเฮา
พายติบเขา
ให้เราไปเขาได้หรอ
อย่างเดียวเนี่ยมึงเอา
อืม
โอ้คือขี้อัน
ไม่ใช่
อะไรเลย
นี่น้ำส้ม
ไป หนึ่งเขากินนี่โอ้ย
อืม
เราภาพของไปกินนั่นเคยให้อันที่รถว่า มันบ่มีความบ่อนจอดรถ
ไม่ได้ก่อน คือรถเนี่ย
ตลาด
คือรถประชาชนเนี่ย
บ่อยู่ตลาดนะอยู่ตลาด
เนี่ย
เออน้ำตกเลย
ผักเป็นหนาเลยพี่น้อง
มันมีน้ำตกเนาะบ้านเราบ่ค่อยมี
บ้านเฮาก็มักกินน้ำตก
เรามากินน้ำใส
เออน้ำใจตัวนี้
อืม
เออ
อืม เอาเฟอบ่
พอพอนะ แพงแตกครับ
แซ่บพี่น้อง
เขาอิ่มเนาะ มันชอบเนาะ คน เป็นคน
อืม
กินเพิ่มแล้วก็ ถ่าอีก หลายชั่วโมงเติบ
ไปนั่งทางแค่สะดวกเดียว เราไปนั่งทาง
ลูกชิ้นเนื้อ
ไปออกมา
กินอย่างเดียวพี่น้อง
ตอน
เผ็ดบ่นี่
ไป ครับ ไปทำงาน ไปรับตายใครด้วย ไปอยู่เดียว
ລາວໄທເຮົາກໍຄ້າຍຄືກັນເນາະ ແບບໄປໃສມາໃສກໍມີແຕ່ກິນກ໋ວຍຕຽວເນາະ ເປັນຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ.
เขายาว
ຍາມມື້ແລງຄົນຫຼາຍເນາະ ແບບແຖວແຄມຂອງ.
ເຜັດ. ຮ້ອນຫົວປະ.
เป็นจั่งใด แซ่บอยู่
พอกินอยู่ กัดน้ำพริกสองหน่วยเผ็ดๆ
ผมมีกินเผ็ดกันเจ็บท้อง
เขาขอของเนาะ กินเรื่อยๆ เลย มาอยู่เนาะ นี่เรา
เอาไปเลย
เอาแล้วมันไม่ขายเลยเรา ขาย
เป็นเนาะ
เอาไปนะ คนละ 2-3 โล
อิ่มอ่ะ
แล้วอีกไหม
อิ่มอยู่ มีสิเอาอีกถ้วยหนึ่ง
อยู่ อิ่มแล้ว
กินไปกินเปล่าเยอะอีก
เขาด้วย
ลาแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง